สวัสดีค่ะทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่การพยากรณ์ของปีนักษัตรปีฉลู และนี่คือดวงประจำเดือนมีนาคมปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกค่ะ มาเรามาเริ่มที่การงานเลยแล้วกันนะคะนะ ก็ อาจารย์ไม่รู้จะเกริ่นอะไรเกริ่นแค่นี้ก็น่าจะยาวแล้วเพราะว่าเดี๋ยวจะน่ารำคาญนะคะเดี๋ยวอาจารย์จะบ่นอะไรไม่รู้อีกเยอะแยะนะ งานของคุณในเดือนนี้ เป็นจังหวะขาขึ้นอืมนะคะ ก็ทำมานานแล้วอะไรอย่างเงี้ยสร้างความมั่นคงให้กับตัวเองไม่น้อยนะแต่เดือนนี้รู้สึกว่ามันจะยุ่งงานเยอะงานหนักทำไม่ไหวแลไหวแลหรือว่าไม่ไหวแลยังไงเอ๊ะทำไปก็เออทำได้ทำได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะอ่ะสู้ต่อสู้ต่ออึดอีกนิดนึงเดี๋ยวก็น่าจะเสร็จแล้วอะไรประมาณนี้ ใจนี่ก็อยากจะเย้เลลันลาอยากจะอยากจะ แม่เมื่อไหร่เนาะเสียง บอกเวลามันจะตึ้งขึ้นมาสักทีอะไรอย่างเงี้ยจะได้เลิกงานอะไรอย่างเงี้ยนะก็รออยู่อะไรอย่างนี้ นะตัวคุณเองก็ค่อนข้างมองโลกในแง่ดีอยู่แล้วในเดือนนี้ก็เลยดูไม่มีปัญหานะคะ ไม่มีปัญหาถึงว่ามัน ดู ดูเพลียดูเหนื่อยหน่อยว่างานเยอะทำไม่ไหวทำคนเดียวอะไรอย่างเงี้ย ทำไมไม่แบ่งคนมาช่วยฉันบ้างอะไรอย่างนี้นะก็คิดในใจอยู่นะคะ แต่ก็ยังว่าก็เออทำทำอยู่มันก็ได้อยู่นะเออทำไปทำไปก็เออก็เสร็จอยู่โอ้ตายแล้วไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วอ่ะทำต่อทำต่อเอาก็ได้อยู่เสร็จอยู่ ประมาณนี้เลยอารมณ์นี้เลยนะ ก็ ไม่เบื่อนะไม่เบื่อไม่เบื่อ ไม่เบื่อเพราะว่ามันเป็นจังหวะขาขึ้นมี โอ ที เข้านะมีลูกค้าเข้ามีออเดอร์เข้ามา เดือนนี้ก็ มันมันน่าจะดีมากกว่าใช่ไหมคะที่เรามีงานเข้ามาเยอะ ใช่ไหม ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นแล้วก็ สภาวะจิตใจของคนในเรื่องของการงานนั้นค่อนข้างดี ค่อนข้างดีแต่ก็แอบเซ็งนิดๆแอบเซ็งหน่อยๆก็ธรรมดาเพราะว่าจังหวะที่มันยุ่งมันก็มีนะอารมณ์คนเรานะแต่ไม่เป็นไรอ่ะคุณก็ฟรีสไตล์ได้คุณสามารถที่จะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ยิ้มสู้ไปกับงานได้ก็แล้วกันในเดือนนี้นะคะอ่ะ สรุปการงานก็ผ่านไปละต่อไปเรื่องการเงินกันบ้างนะคะก็แน่นอนแล้วค่ะงานรุ่งซะขนาดนี้เงินมันก็ได้เยอะตามค่ะตามน้ำพักน้ำแรงที่เราทำได้นะคะ อืมได้เพิ่มจากเดิมไหมได้เพิ่มค่ะเดือนนี้ ไม่ต้องเป็นกังวลเรื่องการเงินนะคะอืม ต่อไปเรื่องสุขภาพนะคะเดือนนี้โอ้ดูแล้วก็ไม่มีปัญหาเลยค่ะเพราะว่าไพ่ดีๆขึ้นมาหนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ใบไม่มีปัญหาเรื่องสุขภาพแต่อย่างใดถ้าจะมีก็เล็กๆน้อยๆ เรื่องในช่องท้องต่างๆนะคะ ปวดกระเพาะปัสสาวะ ปวดประจำเดือนอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้น อ่า จุกเสียดแน่นท้องนิดหน่อย แสบกระเพาะนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่เยอะมาก สามารถกินยาแล้วก็หายดูแลตัวเองอะ เอาง่ายๆ ดูแลตัวเองก็หาย ไม่เยอะ บางท่านไม่เป็นอะไรเลย เพราะเป็นไพ่แข็งแรงขึ้นมา ตอนนี้ไพ่ ไพ่ ไพ่ไม่สบายนะคะ ตอนนี้กลายเป็นไพ่แข็งแรงซะงั้น แข็งแรงโป๊กด้วย เผลอๆตัวนี้อาจจะดู drop ไปเลย ในบางท่านไม่เป็นอะไรเลย ลุยกับทุกสิ่งทุกอย่างได้ ปกติสุขในเดือนนี้นะคะ อ่ะ สุขภาพก็ผ่านไปละ นะ ต่อไปเรื่องความรักนะคะ คนโสดนะ ดูดวงกันมาตั้งหลายเดือนและไม่เจอสักที เดือนนี้ก็ต้องใช้ชีวิตเป็นอิสระหน่อยค่ะ ทำอะไรแปลกๆใหม่ๆนะคะ เซอร์ไพรส์ตัวเอง เซอร์ไพรส์คนรอบข้าง ไม่เคยทำอะไรทำเลยค่ะนะคะ ไปวิ่งที่สวนสาธารณะ อ่า ปั่นจักรยานนะคะ ทำตัวโลดโผนโจนทะยาน ไม่เหมือนเดิมอะ แต่ถ้าคุณเป็นคนที่โลดโผนอยู่แล้วทำตัวนิ่งๆ ลองดูนะคะ ไปเดินห้างบ้าง ไปเปลี่ยน เปลี่ยนมุมมองอะ เปลี่ยนจุดที่เราเคยทำอะนะคะ ทำเลย นะ เดือนนี้นะ เป็นการสร้างโอกาสให้กับตัวเองได้พบเจอคนใหม่ๆบ้างนะคะ ส่วนท่านที่มีคู่แล้วในเดือนนี้ อืม คุณควรจะเขาเรียกว่าอะไรอะ ดูแลเอาใจใส่แฟนเพิ่มด้วยนะในเดือนนี้ และที่สำคัญที่สุด ปล่อยปล่อยไปบ้างแฟนคุณอะ เราเองก็ถือโอกาสเวลาตรงเนี้ยไปใช้ชีวิตของตัวเองบ้าง ทำอะไรเซอร์ไพรส์ตัวเองบ้าง และที่สุดเซอร์ไพรส์ เซอร์ไพรส์นะคะ แฟนด้วย ทำอะไรที่ อ่า ที่คุณไม่เคยทำให้กับแฟนอะนะ ลองดู และคุณ คุณรู้ว่าแฟนคุณเป็นยังไง ชอบอะไรไม่ชอบอะไร ลองทำดู เซอร์ไพรส์บ้างนะคะ นะ และก็อีกอย่างหนึ่งคือ ปล่อยปล่อยไปบ้าง แฟนเราออกนอกบ้านไป เราก็ออกนอกบ้านไปบ้าง นะ ไปใช้ชีวิต อ่า เขาเรียกว่าอะไรอะ ที่เราไม่เคยทำตอนเป็นวัยรุ่น อ่า เราก็ทำบ้าง อะไรอย่างนี้เป็นต้น เป็นต้นเฉยๆ แล้วแต่ชอบ แล้วแต่ชอบว่าเราจะทำแบบไหนนะคะ บางท่านชอบอยู่กับที่ บางท่านไม่ชอบไป อ่า สิ่งที่ อืม อาจารย์อยากจะบอกว่า เดี๋ยวคุณก็จะรู้ว่าแฟนคุณนั่นแหละดีที่สุดนะ อืม หรือแฟนคุณก็จะรู้ว่าตัวคุณนั่นแหละ ดีที่สุดสำหรับคุณนะคะ ดีที่สุดสำหรับเขาแหละ พูดผิดอีกแล้ว <laughs> นะคะ อ่ะ นะ ประมาณนี้นะคะ คนมีคู่ ธรรมดาปัญหาเยอะกว่าคนโสดนะคะ อืม คือเราเขาเขาเรียกว่าใช้หลักจิตวิทยานิดนึง ในการใช้ชีวิตคู่ มันเป็นเขาเรียกว่าศาสตร์และศิลปะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ นะ นิดเดียวเองไม่เยอะ นะคะ อ่ะ สรุปตามหน้าไพ่นี้ มันเป็นหน้าไพ่ของคนที่ เขาเรียกว่ามองเห็น มองเห็นความสำเร็จของตัวเอง อ่า รำไรรำไรแล้วในเดือนนี้ ว่า เออ ชีวิตคนเรามันก็ไม่ได้เลวร้ายไปตลอดนะ ในสุดเดือนนี้มันก็มีเรื่องดีๆเข้ามา ถึงเรื่องดีๆมันจะดีมากไป จน ไม่ไหวไม่ไหวนะ เราก็สามารถที่จะลุยกับมันได้ สู้กับมันได้ จนประสบความสำเร็จในเดือนนี้ นะคะ อืม ค่อนข้าง ไปทางดีเลิศละดีมากด้วยเดือนนี้ ใครมีลูกก็ เด็กดีเลยค่ะเดือนนี้ไม่ดื้อไม่ซนอะไร เด็กๆที่บ้านนะคะ มีลูกมีหลานนะ อืม คือครอบครัวผาสุก พอเศรษฐกิจการเงินในครอบครัวมันดี มันก็ทุกสิ่งทุกอย่างก็ดีตามมาเยอะ เพราะฉะนั้นแล้วเดือนนี้ก็มีแค่เรื่องของงานที่ ยุ่งหน่อย แล้วก็อ่า เหนื่อยหน่อยเหนื่อยหน่าย แต่ก็ไหวอยู่ เพราะว่ามันเป็นจังหวะขาขึ้น ก็ต้องลุยกับมันหน่อยนะคะ เพื่ออนาคตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ วางแผนเอาไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะ และอีกอย่างหนึ่งได้เงินมาแบ่งเก็บนะคะ อืม เพราะว่าบางจังหวะ ต่อไปนี้นะ ปีหกหกนี้นะ มันจะมีจังหวะได้กับไม่ได้ สลับไปสลับมา มันจะมีจังหวะแย่ลง มันจะมีจังหวะที่ได้ อย่างนี้นะคะ เนี่ยปีกระต่ายเนี่ย ปีกระต่ายน้อย ที่อยู่ในเหวลึกที่มืดมิดเนี่ย จริงๆนะ อันนี้อาจารย์ไม่ได้พูดเองนะคะ มีเขาเรียกว่า ด็อกเตอร์ท่านหนึ่งได้พูดเอาไว้ แล้วอาจารย์ก็เป็นหมอดู ก็เลยรู้ <laughs> แล้วว่าเออช่างพูดจริงๆนะด็อกเตอร์คนนี้ แล้วก็อธิบายให้เรา เออ พูดเก่งมากเลยอะ เพราะฉะนั้นแล้วอย่าลืมปรับบุคลิกภาพตัวเองด้วยนะคะ เป็นซอฟต์พาวเวอร์ประจำตัวของใครของมันนะคะ ยุคใหม่สมัยใหม่ค่ะ อืม <laughs> เขาชอบพูดเรื่องซอฟต์พาวเวอร์กัน เราก็ต้องมีประจำตัวคือการ เขาเรียกว่าอะไรอะ ปรับปรุงตัวเองนะคะ ไม่ใช่แค่ ฉลูอย่างเดียวนะคะ ทุกปีนักษัตรทุกวันเกิดทุกราศีเลย เป็นซอฟต์พาวเวอร์ประจำตัวเอง อืม เป็นชาวศิวิไลไม่หมู ไม่หมู ยากอยู่นะคะ และมีคนที่ไม่ได้เป็น ปรับเปลี่ยน mindset ตัวเอง ปรับเปลี่ยนความคิดของตัวเองใหม่ ชอบไปฟังคนอื่นเขาใน YouTube อะไรใน Facebook อะไรเขาพูดอะไรมา แล้วก็จำจำเขามาพูดต่อ ไม่ได้คิด ไม่ได้อ่าน ไม่ได้ข้อมูลอะไรเลย อันนี้ไม่ได้เป็นชาวศิวิไลนะ ไม่ได้เป็น พยายามหน่อยค่ะ เรายังอยู่ต่อ เราไม่ใช่รุ่น เจ็ดสิบ แปดสิบ นะคะ อายุนะ อายุ เจ็ดสิบ แปดสิบ นั้นปล่อยได้แล้ว ถ้าเขาไม่ทันโลกอะไรก็ปล่อยได้ เพราะว่าอายุขัยคนเราก็จะประมาณหนึ่งใช่ไหมคะนะ แต่ตัวเราล่ะ อ่ะ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ มันยังอยู่ต่อไง มันยังต้องใช้ชีวิตต่อกับโลกใบนี้นะ เออ อีกอย่างหนึ่งอาจารย์ลืมบอกไป อาชีพอีกหนึ่งอาชีพที่มันจะ มันไม่ใช่อาชีพหรอก มันเป็น เอ ไอ ที่มันจะมาล้างทุกอาชีพอะบนโลกใบนี้อาจารย์รู้ละ มันชื่อว่า Chat จี พี ที เปิดไพ่ออกมาแล้วก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไร แต่รู้ว่าตัวนี้คือตัวเปลี่ยน ในที่สุดก็โผล่มาละปีนี้ ชื่อว่า Chat จี พี ที ประมาณ เอ่อ Iron Man นะคะ Iron Man พูดว่า เธอ เอ่อ ทำนั้นอันนี้ให้หน่อย ดูตรงนั้นตรงนี้ให้หน่อยซิ อะไรอย่างเงี้ย อันนี้เป็นลักษณะการพูดตอบ แต่นี่เป็นลักษณะของการแชทอยู่ พิมพ์ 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 แล้วมันจะตอบให้เรา แล้วมันจะทำงานให้เรา อืม อย่างนี้นะ เดี๋ยวอีกหน่อยมันก็จะพูด พูดจาโต้ตอบกับเราได้ อืม นึกภาพตัวเองไว้ นึกภาพตัวเองที่อยู่ในยุคของควอนตัมเข้าไว้ เราทุกคนน่ะ บนโลกใบนี้จะเอาชีวิตตัวเองไปผูกควอนตัมทั้งหมด นะคะ นึกภาพเหมือนในหนังอะนะ เราจะได้ปรับตัวได้ง่าย ไม่ ไม่ จะได้ จะได้ไม่รู้ จะได้ไม่ต้องรู้สึกว่า เออ อะไรอะ ฉันไม่ไหวแล้วนะ อะไรอย่างเงี้ย นะคะ ก็อยากจะฝากเอาไว้ แล้วก็ฝากทุกท่านนะคะ บอกเพื่อนบอกฝูงบอกญาติไปว่าต้องปรับความคิด ปรับคำพูด ปรับแนวความคิดใหม่ทั้งหมด พยายามนิดนึง ปรับ mindset นะคะนะคะ นิดนึงไม่เยอะ ค่อยๆเป็น ค่อยๆไป แล้วก็จะเป็นชาวซีวิไลไปด้วยกันนะคะอ่ะตามหน้าไพ่นี้ก็หมดแล้วค่ะ ก็ขอทุกท่านนะคะ ประสบความสำเร็จในทุกเรื่องทุกด้าน ทั้งการงานการเงินและความรักสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ